ลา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  พี่จะไปไหนล่ะครับ เดินไปไหนล่ะครับ หาปลากัดแถวนี้ น้องมีไรมั่งครับ ไปหาปลาไหมครับ ขอปลากัดได้ไหมครับ ขอสักตัวนะครับ ยังไม่ทันหาที ไซพันนี้ละครับ สักเดี๋ยวก่อนนะครับ เจอปลากัดยังครับ ได้ปลากัดยังครับ ปลากัดหาไม่มี ปลากะดีไหมครับ ปลากริมมีเยอะครับ น้องอีเอาไหมครับ ปลากริมปลากะดี เอาไปทำผีไรครับ เอาไปผัดเผ็ดหรือครับ <laughs> ตัวดำปื๊ดนะครับ เจ้าของปลาไม่มี เสร็จโจรนี่แหละครับ